อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับครับมาเชียนหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้ก็คือในส่วนของอ่าพ่อเซียนหน่อยหลักสิบนะครับ มาพบมาพอกันบรรยากาศช่วงเที่ยงพอดีมาทาเจ้านึงเจ้าข้ากินข้าวอยู่เออ
โอ้ยากเนาะ
เป็นหยังค่อยได้มากินข้าวเช้าเที่ยงป่านนี้
มันอย่างไรมันยากว่ายังไงมันยากล่ะไป
มันยาก
อืมยาก
จักสิลงไปปั้นขั้นถอขั้นแท้เกี่ยวหญ้าให้งัว
ยากยัง
อ่า
ยากจนว่ารับแล้วจังแล้ว
บ่โอ้ยจังซี่ล่ะชี
อืม รับยังมาปลูกเขาอีกอยู่
ครับผม
เพิ่นว่าปลูกกินปลูกได้ซั่นปลูกใส่อย่าปลูกว่าซั่นโอ้ย
นี่ล่ะ ชีวิตคนเฮามันต้องสู้ต่ออ้ายมันเป็นซั่นเด้อ่า อันนี้ก็ซ้ำอ้ายซ้ำชายผู้หนึ่งหั่นล่ะเนาะก็ที่อ่ารู้จักกันเป็นกรณีพิเศษอยู่
อืม
มื้อนี้ก็ที่มาขอแนวทางคือเก่าแหล้วปล่อยให้เกียรติตัวเดียวสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
เบอร์บวมเด้อ
อืมปล่อยให้เกียรติตัวเดียวที่สิเฮ็ดแนวใดต่อไปไทเฮาบัดนี้เป็นใดใดแนวทางไป
ว่าคันเจ็ดมามันก็สิหาคู่ให้ตัวบัด
ครับ
อืมหาคู่ให้
หาคู่ให้ เอาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อบัดนี้เดี๋ยวนี่เด้เราเฮ็ดไว้เจ็ดตัวเดียวโพโวอยู่นี่ข่อยนอนบ่หลับสามคืนแล้วคิดน้ำเกียรเจ้านี่สิเอาไปใช้ตัวใดแม่นบ่เอาโซ่โซ่ FC เนี่ยหลังจากที่มาหาตองวดอ่าเพิ่นให้เจ็ดตัวเดียว FC ว่าคุยเก่งมากว่าซั่นว่าอ่าโอ้ยก็เว้าไปซั่นล่ะครับ มันคืองานครับพ่อแม่พี่น้องครับ ฝึกมานี่เนี่ยๆก่อนสิเว้านี่ก็ได้ จนปากเฝ้าเพื่อสิเว้านั่นก็ได้ นี่เนาะให้เลขเจ็ดตัวเดียวมาเนาะไอ้ายเนาะ
เออ ไอ้พุ่นละแต่เนิ่นๆที่แรกพุ่นละจะมาหากันว่าคันอยากมาอยากปล่อยหลาย
ครับผม
เออ เกิดว่าหามันส้นมันทำกันมันสิจักมาแต่ไส
บ่
เออก็เลยอยากปล่อยไปทำนี่ซะก่อน
บ่
เออมื้อนี้คือสิอยากได้หมดบ่
โอ้ยอยากได้เบิร์ดละเนาะงวดนี้เนาะ
อยากได้หมดเอออยากได้หมดก็สิให้มื้อนี้ล่ะ
มันจะมันหลายไปนั่นบ่เด่นสิเอาปิกอัพมาอยู่เดิเดี๋ยวนี้กันหลายปานนั้นก็ได้งวดนี้เป็นไดที่ที่ให้หลายไปได้ไอ้
ก็ให้สองคู่สามคู่นี่ล่ะบ่ให้
ให้สองคู่สามคู่
เออ
ปกติเออ
งวดเบิ่งหนึ่งฟันหางเดียวแตกเนาะเน้นหางเดียวแตกความแปดสามแม่นบ่
เออ เออ เออ
งวดนี้สิให้เครื่องหางซะก่อนบ่
แปดสาม เออ
นี่เด้เครื่องหางเขาเอิ้นเจ็ดตัวเดียวนี่แหละเครื่องหาง
อืม
อ๋อนี่เด้แนวเขียนก็ได้เอาผู้ที่เขียนก็ได้เอาว่ามาบัดนี้อ้ายเอ้ยว่าจังไดคิดคิดมักตัวใดงวดนี้คือฝันไปฝันไปเว้าแล้วก็ได้
โอ้ยฟันก็จำบ่ได้ดอกข้อทำอะไรจำหนึ่งนี่
ฮะ
ฟันจำบ่ได้
ฝันจำบ่ได้
บ่
ได้ลามงัวไว้บ่งวดนี่งวดก่อนนี่หลังจากที่ปล่อยแปดสามแล้วฝันว่าได้ลามกล้วยหรือลามงัวก่อน
โอ้ ทำกล้วยไว้สามตัว
ลามกล้วยไปสามตัว
เออ
โอ้
ว่ามัน
ยครับ
พันกับเขาไล่อยู่นั่นพี่เนาะแม่นบ่
ครับผมโอ้ย มันก็เข่าทางเฮาเลยแหละเนาะฝันได้ลามงัวลามกล้วย
นั่ง นั่งโดนๆคุยกันโดนๆเฮายังบ่ทันได้ไปหน้ามาหลังนี่คือแต่ในใจซื่อๆว่ามันสิมาตัวใด
อ่า ครับ ครับผม
เออ
เอาซี่ใช่
เอาไหน
มื้อแรกนี่เจ้าฝันจะลามกล้วยอีกซะปล่อยแล้วก็ได้เลขนะ
ลำคุยซิ
เออ ลามกล้วยไปอีกซะคันบ่ลามกล้วยมันบ่เข้าเด้ลามกล้วยนี่มันเข้าโลดเด้ ใจเย็นเด้อครับพ่อพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังวิเคราะห์อยู่กะสิมีโค้งสุดท้ายเฮ้ออีกจักรอบสองรอบพุ่นละมาตอกย้ำความฝันเล่าแล้วก็มีมาฟันขาดอ่าโค้งสุดท้ายอีกมือก้อนเลขออกอีกเนาะ
อืม
ฉะนั้นแล้วก็ให้ตามไว้ครับพ่อพี่น้องครับ
เอาว่างห้องซะก่อนค่อยเขียนค่ะว่างห้องห้องไว้
ใจเย็นเด้อ
ครับ
อีกก่อนนะมันมาเมียบ่ทันได้ตั้งหลักอยู่
เมื่อยติเมื่อยสุอย่างสุแนวติขนาดนอนก็เมื่อยเมื่อยน้ำฝันอีก
งวดที่มาตองวดเราให้เคสมาตัวเดียวนะครับ
เดี๋ยวรถ
เดี๋ยวก็ทารุ่นเบิ่งครับพ่อพี่น้อง ตอนนี้เราก็ใส่อ่าความเงียบให้เพิ่นวิเคราะห์สงเพิ่นบ่ใครมีเวลาได้วิเคราะห์ปานใดดอกอ่าเวลามาเพิ่นก็ค่อยมาวิเคราะห์ให้คันเฮาบ่มาก็บ่ได้แนวทางไปฝาก FC อ่าอันที่มาก็ลางเทื่อก็มาบ่พอเพิ่นที่จริงแล้วผมผมมาหลายรอบไปเด้
เอาแล้วและบ่ แล้วและบ่
แล้วเลยดิแล้วเลยดิ
แล้วแล้วบ่นี่
เอาคือแล้วไว้แท้ซั่น
แน่ คือเฮ็ดง่ายแท้หรือเฮ็ดไว้แล้ว อืม <coughs> ได้ล่ะ โอ้ยนั่นโซ่นี่ใจสิขาด เอาแม่นแล้วบ่บัดนี้
อืม
สามหยังหั่น
สามหนึ่งตัวนี้โอ้ยเขียนเขียนเขียนใส่พี่
เอา แม่นแล้ว
เดี๋ยวเขียนใส่ใบใหญ่ๆในจังสั้นมันจะบ่เห็นแล้วเนาะ
เออ เออ
อ้าวได้การระบาดนี่
แปลว่าอีหยังนี่สองอันวงไว้หมดซุอัน
วงเล็บ
คือวงทั้งสองอันทั้งเลขบนเลขล่างบ่คือจังได
อันนี้อาจจะเป็นลาง
เนี่ยเขาคือบ่ได้เขียน
สามหนึ่งนี่อาจสิเป็นล่าง
เออ
เอาเขียนข้างๆมันก็ได้ดอก
อืม
อืม
ล่างเนาะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเขียนตัวใหญ่ๆไว้แต่โซ่กันก่อน
ตัวหนังสือสีแดงแดง
แต่มื้อแรงนี่อย่าลืมฝันเด้อปล่อยแล้วแต่เก่าเจ้าปล่อยเลขแล้วนี่เจ้ามักสิฝัน
อืม
วงของ
มื้อแรงนี่สิได้ลามงัวลามควายบ่ก็เดี๋ยวทะรุ่นกัน
เขียนลูกศรมานี่
คันฝันน่ะก็โทรบอกได้เด้ออ้ายเด้อ
เออ
เว้าเรื่องความฝันสู่ฟังนะ
เนี่ยลูกศรคือน้อยแท้
อืม
เขียนให้มันเป็นเร็วลูกลูกศรได้ไหม
นี่ตัว
เว้าไปนำ
อืมเอา
อืม อันนี้บนปะเขียนบนปะ
โอ้ยมันบ่มีเมจิกใหญ่ๆบ่เหรอ
อืม
นี่เดี๋ยวเขียนจักหน่อยก่อน FC สิบ่เห็นน่ะ
เห็นแล้วละชาติปานนั้น
อ๋อผู้ใดก็บัดนี้จังแล้วบัดนี้ฮะ
เออเออ
เขียนบนบ่ไอ้าย
ถึกแล้วเนาะ
อืม
ฮะ
เขียนบนบ่ตัว
บ่ต้องเขียนบนเนาะเลขสองหางหนึ่งเขียนจังไดก็เอาเอาถือแน่ไอ้เอา
เดี๋ยวจังไดก็ได้บัดนี้
เอาถือแน่เอาเห็นแล้วเนาะบาทนี้ FC เนาะอ้าวบาทนี้เปิดเผยออกมาแล้วครับ เปิดเผยออกมาแล้วงวดว่างหนึงให้แปดสามเม็ดเดียว งวดนี้ฟันให้เจ็ดสองกับสามหนึ่งก็ซ้ำเม็ดเดียวละเพราะว่าเจ็ดสองนี่น่าสิเป็นบนแมันบ่สามหนึ่งน่าสิเป็นล่างกับบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวตัวเนาะโอ้ชัดเจนชัดเจนอ้าว อ่าผู้ใดชอบกระจัดขัดกระพานเด้อพ่อแม่พี่น้องครับเรียกก็มีถือมีผิดเห็นบ่น้อ FC เอ้ยพ่อแม่พี่น้องของข่อยก็ได้ เห็นบ่ครับคันเห็นบ่ชัดก็บอกนะครับ ผมก็สิเฮ็ดจังไดเหรอคันบ่ชัดก็ได้ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอ่าอ่าสวัสดี 569 คนที่กำลังติดตามรับชมทางช่องเซียนน้อยพารวย ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะติดตามรับชมตัวเลขแนวทางของบุญพารวยบุญพาโชค หรือว่าทีมงานบุญพารวยนี่แหละอ่าอีกช่องทางหนึ่งบ่ชัดพ่อเห็นบ่นอพ่อสิเห็นบ่ครับพ่อเห็นบ่นอเพราะว่าสัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีปานใดเด้ครับ คนเขียนไม่ค่อยพูด คนถามถามเก่ง อ่า มันก็ต้องสั่นล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันเฮาบ่ถามเพิ่นก็บ่จักคำที่ว่า เราเผ็ดตำบักฮวงซื่อดิปกติเราเว้าเก่งคือหยังนี่ดิ
เจ็ดหยังคะว่าซั่น
ฮะ
เจ็ดหยังคะเจ็ดสองบอกเลยเจ็ดอะไรคะ
โอ้เพิ่นบ่ใครเห็นอีหลีตัวนี้บ่เห็นเลยจ้า
ซุ่มไก่
ไล่ไปเบิดว่าซั่นโอ้เห็นได้นะฮะอ่าเอาเขียนไว้เด้อครับ มีเลขหางเดียว อ่า มีเลขเอ้าบ่แม่นมีเลขสองหาง เขียนเอาครับคันบ่เห็นก็ได้ผู้ใดบ่เห็นเพราะว่าผมไล่สดตัวเลขอาจสิบ่ชัดเจนปานใดครับ
หรือจะเขียนใหม่เลข
มีเจ็ดสองกับสามหนึ่งครับเจ็ดสองกับสามหนึ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อเจ็ดสองกับสามหนึ่งเลขนี่ไปกลับไว้
ครับครับครับ
ฮะ
ครับเอาเขียนอันนี้ให้นำแหน่เพิ่นว่าเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นว่าจังไหน
นี่เพิ่นว่าอยากได้นี่นำแหน่ว่าซั่นนี่
อยากได้หยัง
จะได้โทรศัพท์
บ่ใบใบอันนั้นใบ
โอ้มันมันอันเขียนนั้นค่อยบอกโทรมาเอา
โอ้ใบธนาคารโอ้เพิ่นอยากได้อัน
อืม
โอ้
เขาเจ้าโทรมาว่าเอออยาก
นี้ อยากได้เลขบัญชี
เอาเขียนเขียนเขียนใส่นี่นั่
เออเขียนไว้หั่นโลดมันจังไง
เอามาเลขมา
เออ
อืมมันจังบ่ได้โทรถามดูว่าซั่น
อืม
เบอร์เบอร์โทรคือเบอร์หยังนี่
เอา เบอร์หยังเนี่ย
เบอร์ธนาคารเบอร์
เบอร์ธนาคาร
เบอร์ธนาคารบ่
บัญชีเออ
เออ
ไปใส่ได้เนาะ
ธกส
อืม
เบอร์ธนาคารมันลงบ่ได้อ้าย
เออ ว่า
ต้องบอกเอง
เบอร์ธนาคารลงบ่ได้
เพิ่นติดต่อเจ้าอย่างเดียว
เออเออเออ
เบอร์เบอร์โทรเจ้าล่ะลงได้แต่เบอร์โทร FC เพิ่นอยากโอนจัตุปัจจัยให้ค่านั้นค่านี้ก็สิได้เห็นบ่
อืม อืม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 
เอาจังซี่ ให้เพิ่นโทรมาโลดถามกันเอาเองโลด
อืมอืมเอาให้เออ เอาให้ก็ได้
อ่าเพราะว่าผมลงบัญชีบ่ได้มันเป็นการเรี่ยไรเด้
อืมอืม
อ่าคันคันลงบัญชีปั๊บเป็นการเรี่ยไรผิดกฎของ YouTube ทันที
อืม
นะนะมันเปลี่ยนสั่น
เอาบ่ฮู้บ่ฮู้เนาะถามเนาะ
เออ ครับผม
อืมบ่เป็นหยัง
ก็ให้เพิ่นโทรมาถามเอา
เอาเอาสั้นละคันผู้ใด
เอาเอาเอาที่รู้ก่อน
งวดวังหนึ่งเขาเจ้าถือกอ่าผู้ใดอยากให้ค่าน้ำร้อนน้ำซ่าเพิ่นก็โทรหาเพิ่นโลดผมสิ
วันนี้เว้าเอาเอง
เพิ่
ลงเบอร์
บัด
นว่าเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่เว้าติ
โทร เขียนเบอร์โทรยังไงไว้เนี่ยนี่
เอาเอาเว้าให้เพิ่นแหน่
เอา
สำหรับเบอร์บัญชี
เขียนอีหยังอีแม่เพิ่นเบิด
เว้าเว้าเว้าได้อยู่
เอาบอกเบอร์บัญชีเพิ่น
บอกได้อยู่เดี๋ยวข้อยสิเขียนเบอร์โทรเจ้าไว้ FC เพิ่นสิได้เห็น
ให้บอกเบอร์บัญชีอยู่ในน่ะเขาไลฟ์สดอยู่น่ะ
อ่าเบอร์โทรครับเบอร์โทร
อ๋อศูนย์เก้าศูนย์
อ่าขอเบอร์โทรแน่จ้าว่าซั่นเอา
เบอร์โทรเนาะ
เออ
ศูนย์หยังก่อน
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
สามสี่
ตัวหนังสือกับบ่ท่อกัน
เออ ไม่เป็นไรเลยถ้าเขียนอย่างเงี้ยมันซ้ำมันอ่านไม่ออก
ศูนย์เก้าศูนย์สองแปดหนึ่งนี่ยังบ่เนี่ย
สามสี่ศูนย์เก้า
สามสี
สามสี่ศูนย์เก้า
่
เออ
นะ
มีบอกแล้วล่ะต้นหัวข้อน่ะเซียนน้อยพา
นี่เด้นี่
เออเซียนน้อยหลักสิบมีบอกแล้วล่ะ
เอา
อ๋ออันอยากได้เลขบัญชีไก่โทรมาหาเพิ่นโลดจ้า
อืมเออบางคนก็เจ้าก็ถามเนาะ
อืม
ครับผม
เฮาก็มันเขียนก็ลืมมันเขียนก็ถ้าว่ามันบ่นั่นก็บ่เอาลงก็บ่เป็นหยังให้เขาเจ้าเออเออ
บอกเพิ่นโลดลางคนเพิ่นกันมีน้ำจิตน้ำใจแท้ดอก
อืม
คนถือเลขนี่เขาเจ้า อยากให้ทีนี้อยากให้กำลังใจ
อืมแม่นแม่น
อ่าเปลี่ยนสั้นเอาจังสั้นตัวนั้นเอาโชว์วันนี้โชว์เอาโชว์ตัวเลขนะครับ จะสรุปตัวเลขทิ้มท้ายไว้เลยนะครับ ในส่วนตัวเลขพอเซียนน้อยหลักสิบงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกห้าเลขวิ่งให้มาวิ่งเจ็ดเด่นเจ็ดตัวเดียวโคโลอ่า น่าจะมาหลักสิบมาสั่นเพิ่นว่า แต่ว่าจับคู่อ่าชุดบนนี่จับคู่ไปเจ็ดสองครับ บนจับคู่ไปเจ็ดสองล่างบัดนี่ล่างให้สามหนึ่งแต่ว่าซึ่งกับว่าตายโตล่างที่เป็นบนก็เป็นไปได้
เป็นได้
บนก็ที่เป็นล่างก็เป็นไปได้ฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมบนล่างล่างบนเนาะกลับข้อที่ลืมบ่ได้เลยนี่เจ็ดสองนี่กลับบ่
เป็นได้ ครับ
กลับด้วยเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับสามหนึ่งหนึ่งสามนะครับกับเบิ้งเบิ้งพิหน้าเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ คืองวดก่อนนี่เนาะ เอาบัดที่เว้าว่าเพิ่นว่าเพิ่นเนาะ
เอาเอาเว้าวันนี้จะถึงที่จะเว้าไฟเว้าโดนนะ
คืองวดก่อนนี่คือเลขล่างนี่งวดก่อนเฮ็ดได้สองสี่งวดก่อนนี่ได้สองสี่เลขบนคือเป็นแปดสามกับศูนย์สามร่องไว้เนาะ
โอ้
งวดก่อนนี่
เอาเป็นหยังสองสี่คือบ่ลงขนาด
บาทนี้ก็ก็ปล่อยไปชุดนั้นซะก่อน
ครับ
เก่งว่าหารบ่เข้าตามที่คิดนะ
ครับ
บาทนี้มาเข้าสี่สองเนาะ
ครับเข้าสี่สอง
เข้าสี่สองบาทนี้ก็ที่ได้ไปหยังคือบ่ถือสี่สองคือบอกเพิ่น
ครับ
ก็บ่คันกล้าบอกเพราะว่าบ่สัตว์ก็ว่าสิซื้อเอา
ครับ
เจ้าของเอา เมื่อนั้นรถเจ้าของไปถือส้นดาบ
ครับ
มันเป็นหาสองเลยไปใส่หาสองมาเลยลืมเรียกตัวนั้นเลยแหม
ครับผมโอ้
แต่ว่าตัวมันก็สิมาแนวข้างตัวเดียวกันคือว่า ตัวนี้เป็นบนตัวนี้เป็นล่างมันสิมาสูตรเก่าอันมาสูตรเก่าคือต่ำสามหนึ่ง
ครับ ครับผม ครับผม โอ
ต่ำสามหนึ่งวันนี้
้ เอา
เออ ว่ามันเลขงามอีกคือชุดบางหันอยู่
ครับผม เอาชัดเจนชัดตัวสันเนาะ
เมื่อเช้าก็ไปเอาแล้วล่ะลอตเตอรี่ไปแล้ว
ครับผม เมียนลอตเตอรี่ไปแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
บ่ฝันบ่ซื้อไว้แล้ว
บ่คันได้ฝันเพราะก็ซื้อเมื่อเช้านี่
ฝัน
ว่า
โอ้โ
มื้อแลงนี่ละ
คิดว่าสิฝันมื้อแรงนี่แมันบ่
อ๋ออ๋อ เป็นหยังคือบ่นอนเว้นฝัน
คือว่าฝันมาแล้ว
บ่
ดอกซะ
นอนบ่พอสิได้นอนรถบานแล่นอยู่ในหูคู่คันเนาะอยู่ใกล้ทาง
เนาะ โอ้ยก็เฮียนอยู่ไกลทางเอาให้
อืม
เอาจังซี่ก็คันฝันจังใดก็อย่าลืมฝันว่าได้ลามงัวลามกล้วยไว้คือเก่านั้นค่อยเข้าจัง
อืมอืมอืม แม่น
เนาะ
เพิ่นก็บ่เพิ่นก็ถามอยู่ว่าลามไม่ดีบ่ว่าซั่น
บ่
ดีอยู่ดอกว่าซั่น
ลามไว้แล้วไปติ
หมอหนึ่งโทรมาทั้งคนละคนโทรมาคุยกันมาก็เลยเข้าใจกันจั่งใดบุ
ครับ
เราเลยเว้าหยอกว่ามันบ่หลุดบ่ล่ะพี่ควายตอกหลักแดงบ่ว่าซั่น
ครับ
แม่นแม่นแม่นว่าซั่นพอดอกมาแม่นอีหลี
แน่แล้วติ เราดึกเอาว่าซั่นบัด
อืมเราก็ถือคือกันเราได้ 20,000ว่าซั่น
เอ อ เออ นั่นเห็นบ่
โอ้เพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ดอกเจ้าของก็พอได้จะซื้อชูรสน้ำปลาหั่นล่ะ
ครับผม ครับผมเอา
มันซื้อบ่หลาย
ครับผมบ่เป็นหยังว่าจะบอกเลขเถียกสองตัวแตกแสงสองตัวแตก
อืม เออ บอกเลขถูก
FC โอนมาให้นี่ห้วย
เออเออเออโอ้ย
ภาษาหยัง ใจดีคือหยังนี่ FC ก็ได้เอาเอาสั้นตัว
เออ
กินข้าวแล้วเราก็สิอยากพักผ่อนเฮาก็รบกวนเราโดนเติบ
เลข เลขงามอยู่ดอกเนาะ งามอยู่ดีกว่านี่เนาะ
ครับผมงามอยู่ดอกเจ็ดสองกับสามหนึ่ง
อืม
อ่าผู้มักรูดกับรูดเจ็ดไปโลดสั่นตัวเนาะ
อืมมันเอา
เอารบกวนได้ซ้ำนี่แล้วสั่น
เออเออเออ
ครับผมขอบคุณนายอะไรครับ ครับผมสวัสดีครับ